เราจะดูโจทย์ข้อที่ 29 นะครับของตุลาคม 53 กันครับหนูดูโจทย์ข้อที่ 29 ไปพร้อมๆพี่เลย นะฮะ29เขาบอกว่าไงครับสมบัติของกรดอะมิโนในข้อใดถูกต้องนะฮะให้มา4ข้อนะครับข้อ 1 ที่สารละลาย pH ต่ำๆจะมีประจุสุทธิเป็นลบข้อ 2 ที่สารละลาย pH ต่ำๆจะมีประจุสุทธิเป็นบวกข้อ 3 ที่สารละลาย pH สูงๆจะมีประจุสุทธิเป็นบวกข้อ 4 ที่สารละลาย pH สูงๆจะมีประจุสุทธิเป็นศูนย์ เขากำลังพูดถึงประจุ นะฮะประจุของกรดอะมิโนเมื่ออยู่ในสภาพที่เป็นกรดเป็นเบสนั่นเอง pH ต่ำก็คือเป็นกรด pH สูงก็คือเป็นเบสนะครับพี่เท้าความทวนให้นิดหนึ่งแล้วกันนะเวลาพูดถึงกรดอะมิโน นะกรดอะมิโนสูตรร่วมจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะมี CH อยู่ตรงกลางนะครับแล้วมันก็จะมี3กิ่ง กิ่งหนึ่งเกาะกับตัว R กิ่งหนึ่งเกาะกับหมู่อะมิโนและอีกกิ่งหนึ่งเกาะกับหมู่คาร์บอกซิล โอเคไหมครับ get นะฮะโดยตัว R เนี่ยแหละครับนะ R ที่แตกต่างกันเนี่ยนะครับมันจะแสดงว่ามันคือกรดอะมิโนชนิดไหนกรดอะมิโนในธรรมชาติมี20ชนิดก็ต่างกันที่ตัว R เนี่ยแหละฮะ โอเคนะครับคราวนี้เวลากรดอะมิโนเนี่ยหนูเอามาละลายอยู่ในน้ำเวลาละลายในน้ำเนี่ยนะครับในน้ำมันจะอยู่ในรูปของ zwitterion หรือ dipolar ion นะครับ zwitterion หรือ dipolar ion นะ dipolar ion ก็คือหมายความว่าตัวมันเองเนี่ยนะครับ มันจะให้โปรตอนตัวมันเองอะครับหมู่คาร์บอกซิลแสดงความเป็นกรดนะฮะส่วนหมู่อะมิโนแสดงสมบัติเป็นเบสนะฮะมันจะให้โปรตอนจากนี่มานี่อะฮะ พอให้โปรตอนเสร็จปั๊บแล้วเกิดอะไรขึ้นมันจะทำให้โมเลกุลมันเนี่ยนะฮะมีทั้งประจุบวกและลบในตัวมันเอง นะอะมิโนจาก NH2 จะเป็น NH3 และประจุบวก1ครับแล้วก็ CH แล้วก็ COO ลบนะฮะแล้วก็ตัว R โอเคนะนี่คือในน้ำนะครับ โอเคนะคราวนี้ดูต่อครับถ้าสมมุติว่าสารละลายนั้นเป็นกรดครับ ในสารละลายกรดนะฮะถ้าในสารละลายกรดในสารละลายกรดมันจะมี H บวกอะครับในสารละลายกรดมันจะอยู่ในรูปของไอออนอะไรครับถ้าเป็นสารละลายกรดมันจะอยู่ในรูปของไอออนบวกนะ โอเคไหมครับทำไมถึงเป็นแบบนั้นอธิบายอย่างนี้ครับเพราะ H บวกเนี่ยนะฮะ H บวกตัวเนี้ยมันจะเข้ามาจับที่นี่ครับ โอเคไหมพอเข้ามาจับที่นี่ปั๊บในสาลายกรด นะฮะกรดอะมิโนจะอยู่ในรูปไอออนบวกฮะ เป็นแบบนี้ และตัวนี้ก็เป็น COOH ไง โอเคนะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายครับถ้ามันอยู่ในสารละลายเบส สลคือสาลายนะในสาลายเบสสาลายเบสก็คือมี OH ลบอะครับ ถ้าเป็นสารละลายเบสนะฮะกรดอะมิโนจะอยู่ในรูปของอะไรเขียนด้วยสีแดงก่อนกรดอะมิโนจะอยู่ในรูปของไอออนลบ นะฮะ โอเคไหม กรดอะมิโนจะอยู่ในรูปของไอออนลบทำไมถึงเป็นไอออนลบล่ะนะฮะก็คือ OH ลบมันจะไปสะเทินตรงตำแหน่งเนี้ยครับ นะไปสะเทินตรงตำแหน่งนี้นะฮะกลายเป็นน้ำแล้วก็ จาก NH3 ประจุบวก1ก็จะเหลือ NH2 ครับแล้วก็ CH แล้วก็ COO ลบแล้วก็อะไรนะแล้วก็ R โอเคไหมครับ เก็ตเนาะนะฮะเพราะฉะนั้นพี่ให้หลักการครบถ้วนแล้วครับหนูลองดูที่ตอบข้อไหนดี ถ้าในสาหร่าย pH ต่ำๆมันต้องแสดงเป็นประจุบวกนะครับแล้วก็ถ้า pH สูงๆต้องเป็นประจุลบ นะ pH ต่ำๆก็คือเป็นกรดนะคำตอบที่ถูกต้องอ่านดีๆนะครับ อ่านแล้วหนูเลือกได้เหมือนพี่ไหมครับ ข้ออะไรนะ ข้อ2ใช่ไหมใช่เนาะโอเคนะครับเรียบร้อยนะฮะสำหรับข้อที่29พี่เคเฉลยข้อที่2ครับ ผ่านฮะ